คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่กับใคร คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เที่ยงคืนตรง ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทาง 104.25 FM แล้วเจอกัน
เรื่องเล่า โกดัง13
ตอนนี้เรามีสายหนึ่งสายครับเป็นสายจากคุณพิพัฒน์ครับจะเล่าเรื่องวิญญาณพ่อกลับบ้านครับตอนนี้คุณพิพัฒน์อยู่ในสายที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวขอสวัสดีต้อนรับคุณพิพัฒน์เข้าสู่รายการโกดัง13เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับ
ครับผม
คุณพิพัฒน์รับฟังอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวบางนาครับพี่
อ๋อสัญญาณฟังชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับพี่
คุณพิพัฒน์มีเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณพ่อกลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นเรื่องยังไงช่วยเล่าให้ทางโกดัง13ฟังหน่อยครับ
ก็คือเรื่องนี้เกิดประมาณปี 2538 ครับพี่
ครับ
ก็คือวันนั้นยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนและได้ทราบข่าวว่าพ่อได้ ประสบอุบัติเหตุรถชนที่พัทยา
ครับ
กับเพื่อนพ่ออีก4 คนขับรถไปดูงานที่พัทยากัน
อืม
แต่ตอนนั้นยัง อยู่ประถมอยู่เลยครับป .4 ป.5
ครับ
ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
ก็ไปถึง ทำงานจัดงานศพอะไรเรียบร้อย
อื
ก็อยู่กับแม่ที่บ้านอยู่2
ม
คนแต่พอดีบ้านตัวเองบ้านผมเป็นแฟลตครับ
ครับครับ
แล้วก็ มันมีไฟอยู่สองหน้าบ้านเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าเนี่ยมีคนเดินผ่านนะมีอะไรเดินผ่านนะ
ครับ
แล้วก็พอเขาได้วันที่3ครับ
ครับผม
ก็ผมก็นอนอยู่กับแม่อยู่
อืม
แม่เขาก็ละเมอขึ้นมา
ครับ
ไม่ทราบถึงว่าประมาณละเมอชื่อพ่อขึ้นมาว่า ไปอยู่ไหนทำไมไม่กลับมา
อืม
เราก็ตกใจตื่นขึ้นมา
ครับ
เอ๊ะแม่เราเป็นอะไร เราก็เปิดไฟมองพยายามปลุกแม่แม่เป็นอะไรแม่ถามว่าแม่เป็นอะไรเขาก็ไม่ตื่น
อืม ครับ อืมๆๆ
เสร็จปั๊บผมก็จะเดินไปข้างหน้าบ้านเพื่อจะเปิดไฟอีกดวงหนึ่งเพราะผมนอนอยู่หลังบ้าน
ครับ อืม
ก็เห็นเงาเพราะว่าไฟข้างนอกที่ส่องมาจากบ้านผมเนี่ยเป็นสีแดงข้างนอกจะเป็นสีแดงเหมือนไฟทางที่เป็นสีส้มอะฮะ
ครับ
ก็เห็น เงาคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ ครับ
เราก็เอะใจนึกว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเดินผ่านไปผ่านมาอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เปิดประตูไปดูก็ไม่มีใคร
อืม ครับ
ผมก็ปิดไฟหน้าบ้านเลยเข้ามาหาแม่อีกแต่เปิดไฟหลังบ้านไว้
อืม
พอมองไปก็เห็นอีกยังยืนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แม่ก็ยังไม่ตื่นแล้วก็ปลุกแม่แม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรไม่ตื่นแม่เป็นอะไรครับทำไมไม่ตื่นอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
จากนั้นก็จะมีกลิ่นธูปที่เป็นวัดนะครับที่อยู่ที่วัดนะลอยโชยมาเต็มห้องเลยครับโดยที่ว่าในห้องผมเปิดแอร์อยู่
อ๋อ ครับ
เรากับแม่เปิดแอร์ซึ่งมันไม่น่าที่จะมีกลิ่นธูปมาได้เพราะว่าธูปเราก็ไม่ได้จุดไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ปิดประตูทุกด้าน
ครับ
แล้วก็ พ่อคงมาหาเราแน่
อืม
พอตื่นเช้าขึ้นมาแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า จุดที่พ่อเสียชีวิตเนี่ย พ่อเขาบอกว่าพ่อเขาร้อน
อืม
ไม่เป็นเขาร้อนไม่เขาร้อนมากเขาเหมือนเขาอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้
ครับ
ครับก็เลยไปปรึกษาทางญาติผู้ใหญ่เพราะว่าทำบุญที่ไหน ก็คือยังพ่อมาเข้าฝันแม่แม่จะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แม่ทางญาติผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำว่าถ้าทำบุญตามวัดเนี่ย
ครับ
หรือทำบุญปกธรรมดาเนี่ย ไม่ได้ต้องไปทำบุญทางที่พระ มารับบิณฑบาตทางน้ำก็คือพระพายเรือมารับบิณฑบาต
อืม
พ่อถึงได้ร้อนก็เลยไปหาทางป้าทางอะไรที่แม่กอง
ครับ
ก็ไปใส่บาตรไปอะไร ก็ดีขึ้นครับพี่ก็คือตั้งแต่นั้นพ่อก็ไม่มาแต่ที่ถ้าจะมาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกลิ่นแต่ถ้าทางรูปทางอะไรก็คือจะไม่มาเลยก็คือแม่ก็จากนั้นก็ไม่ละเมอไม่อะไรเลยครับพี่
อ๋อ อ๋อ ครับอืม
ครับนี่ก็คือประสบการณ์ว่าพ่อกลับมาบ้านครับพี่
อ๋อครับผมก็น่ากลัวนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็บางทีอาจจะไม่เคยเจอ
ครับผม
นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพิพัฒน์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องเล่าที่บางทีครับหลายๆคนมีความผูกพันดวงจิตและดวงวิญญาณยังมีความผูกพันในครอบครัวในคนที่เขารักก็มักจะมาตามหาแล้วก็มาบอกในทุกสุขที่สถานที่ที่เขาไปว่าเป็นอย่าง
คุณคิดว่าผีมีจริงไหม
ครับ ผมก็นาอ้วนชวนสยองแล้วก็คุณ
ผมเอฟอิติปิโสครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเรามาล่าผีกันที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสาย2นะฮะ
คุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมคุณมินสับแหละ
สวัสดีครับ ผมป๋องไฟฉายครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ น่ากลัวสุดยอดครับที่นี่
ครับผม ก็ ที่เห็นอยู่ที่ข้างหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สุสานโสเภณีร้างครับเมืองกาญครับ
อ่าครับผม
แล้วคุณเคย เจอหรือยัง
เราได้ทำการสำรวจพื้นที่ภายในจนครบสมบูรณ์ทุกพื้นที่แล้วนะ เดี๋ยวยังไงเราจะออกด้านนอกกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็เดินไปด้านนอก ข้างนอกจับด้วยข้างนอกจับด้วย ขอสองคนจับด้วยขอสองคนจับด้วย จับไว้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 อะไรอะไร ไม่เอาแล้ว มีอะไรอะไร มีอะไรไม่เอาแล้ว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  ผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว เป็นไรครับเป็นไรมีอะไรบอกพี่
พบกับเรื่องราวที่คุณไม่กล้าลอง ความสยองที่คุณเองก็ไม่กล้าที่จะสัมผัส
ใจเย็นใจเย็น
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง
อย่าวิ่งนะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปก่อนระวังระวังกระเบื้องเยอะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เที่ยงคืนตรง กับรายการ เรื่องเล่าโกดัง13 ทาง 104.25 FM แล้วเจอกัน
คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณนั่งอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆก็มีลมพัดวิวๆอยู่ข้างหลัง ไฟในห้องติดๆดับๆฝักบัวในห้องน้ำอยู่ดีๆก็ไหล ประตูห้องค่อยๆแง้มเปิด แล้วคุณก็ค่อยๆมองขึ้นไปบนเพดาน มองขึ้นไป มองขึ้นไป มอง ฮะฮะฮะ
เรื่องเล่า โกดัง13